ถ้าปฏิบัติธรรมยากนะคะไม่ค่อยจะสงบเท่าไหร่นะคะแล้วเราก็รู้ด้วยนะคะว่าเออเราเอ่อว่าเราจะต้องพึ่งพาบุญกุศลที่เกิดจากการปฏิบัติธรรมนะคะเพื่อให้ได้มาซึ่งพลังของสติสมาธิปัญญานะคะโดยเฉพาะตัวปัญญาเนี่ยถ้ามันเป็นปัญญาที่บังเกิดผ่านมาจากตัวสติและสมาธิและบังเกิดเป็นวิปัสสนาปัญญานะอันนั้นน่าจะบุญกุศลมากเลยเผลอๆถ้าเกิดอธิษฐานด้วยจิตที่พึ่ง มีวิปัสสนาญาณปรากฏเนี่ยนะคะคำอธิษฐานมักจะสมหวังนะคะแต่ก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยนะไม่ใช่แบบอธิษฐานแบบรวยร้อยล้านพันล้านแบบภายในเสี้ยววินาทีอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบสอดคล้องนะสอดคล้องกับเหตุปัจจัยของเราด้วยแต่ถ้าเราปฏิบัติธรรมไม่ได้แบบนั้นนะคะปฏิบัติธรรมไม่ได้แบบนั้น เราจะต้องทำอย่างไรดีนะคะเสด็จพ่อองค์เพชรทรงสอนไว้นะคะเหมือนกับที่ถ้าเกิดใครติดตามนะคะ ทางพี่มิ้นทำเพจมาสิบเอ็ดปีนะทำเพจมาสิบเอ็ดปีเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว มันอาจจะแบบมีช่วงแรกก็เป็นเพจนึงแล้วก็คือแบบเราจำ password ไม่ได้หรืออะไรแต่ตอนนี้เป็นเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วแบบยืนยืนละนะคะแบบเนี้ยนะคะแล้วก็จะมีเพจข้างเคียงที่เอาไว้โพสต์ธรรมะเสด็จพ่อหรือช่อง YouTube ด้วยก็ตามเนี่ยนะคะก็จะสอนนะคะเสด็จพ่อองค์เพชรจะสอนว่าอย่าทิ้งทานนะคะเออโอเคละปฏิบัติก็ปฏิบัติไปละกิเลสก็ละกิเลสไปนะคะแต่ตัวทานเนี่ยมันเหมือนกับทั้งเป็นตัวเหตุแล้วก็เป็นตัวผลของการปฏิบัติด้วยนะ ถ้าเราปฏิบัติดีนะคะผลมันก็จะออกมาเป็นว่าเราจะเป็นคนดีขึ้นนะคะแล้วเราจะคิดได้เสด็จพ่อบอกว่ามันเป็นเรื่องของคนคิดได้นะคะอ่าเราปฏิบัติปัญญาแล้วเรามีปัญญาหรือเปล่าล่ะถ้ามีปัญญาเราจะละเอียดมากขึ้นเราจะใส่ใจมากขึ้นเราจะเหมือนกับเสียสละมากขึ้นเราจะขวนขวายในการสร้างประโยชน์อ่าสร้างประโยชน์ตนสร้างประโยชน์ท่านสร้างประโยชน์สาธารณะมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยนะคะมันจะคิดนึกได้เองตอนแรกท่านก็มานำทางแหละเออท่านนำทางท่านทำให้ดูก่อนท่านก็ทำให้ดูท่านก็บอกพี่มิ้นเอออยากจะทำบุญนี้นี่ไง ครูบาอาจารย์เปรยไว้อย่างนี้ท่านไม่บอกบุญตรงๆหรอกเราต้องคิดได้เองว่าเราควรที่จะปวารณาถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์อะไรแบบนี้ท่านมีความลำบากหรืออะไรท่านเป็นพระจะให้ท่านพูดตรงๆเอ่อตลอดอย่างเงี้ยไม่ได้เราจะต้องเป็นคนสังเกต เออสมมติว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่งเก้าอี้อย่างเงี้ยนะคะเออเท้าท่านลอยอ่ะสังเกตไหมเท้าท่านลอยเอาไปหาเบาะมาสิไปหาเบาะมาลองเท้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์อะไรแบบเนี้ยเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยท่านบอกว่าถ้าปฏิถ้าปฏิบัติธรรม แล้วจิตละเอียดขึ้นสิ่งสิ่งต่างๆนานาแบบนี้มันจะตามมาเองนะคะ เหมือนกับอ่ะไฟดับอย่างเงี้ยจะเปลี่ยนหลอดไฟอย่างเงี้ยนะคะอ่ะไม่ต้องพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ต้องพูดเลยอ่าบอกบุญหน่อยอะไรเงี้ยนะคะไวยาวัจกรก็ไม่ต้องเลยนี่ไงอ่าลูกเปลี่ยนเองดวงนี้อะไรแบบเนี้ยหรือว่าคนงานในวัดขาดค่าแรงหรือว่าเออโบสถ์ยังสร้างไม่เสร็จหรืออะไรต่างๆนานาคือเราต้องสังเกตเองอะนะคะแล้วจิตใจของเรามันจะมีกระจิตกระใจที่จะอยากทำทานมากขึ้น นะคะบางคนอะบ่นว่าไม่มีตังค์นะคะไม่มีตังค์ไม่มีจริงๆหรอนะคะบางคนน่ะพูดคำนี้ติดปากนะคะแต่ว่านะคะถ้าเกิด เอ่อของฟุ่มเฟือยของที่ตัวเองอยากได้ของตามกระแสนิยมเอาเต็มที่เลยรูดบัตรเครดิตก็เอาอย่างเงี้ยแต่บ่นตัวเองไม่มีตังค์นะคะถ้าเป็นพอมาทำทานปุ๊บเรารู้สึกเราไม่ได้อะไรอ่ะมันเหมือนกับประโยชน์มันไม่ได้ตัวตนมันไม่ได้ออกมารับประโยชน์ขึ้นมาเงี้ยเราจะรู้สึกเราไม่มีตังค์อย่างเงี้ยอ่ะท่านบอกว่าถ้าปฏิบัติธรรมแล้วตรงเนี้ยจะคิดได้มากขึ้น ยิ่งถ้าใกล้เป็นพระโสดาบันหรือเป็นพระโสดาบันแล้วโอ้โหนะคะเอ่อให้เลือกระหว่างซื้อนะคะเอ่อกระเป๋าสักใบหนึ่งนะคะกับสร้างทานเนี่ยวัดกำลังขาดแคลนพอดีเลยพระโสดาบันไปทานทานก่อนเลยอย่างเงี้ยแต่เราอยากเป็นพระโสดาบันนะคะแต่การทำทานของเราไม่ใกล้เคียงพระโสดาบันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเสด็จพ่อเพชรก็บอกว่าต้องทำทานมากขึ้นการทำทานนะคะบ่อยๆย้ำๆถี่ๆตามกำลังศักยภาพที่ตนเองจะสามารถมีหรือฝืนได้บางครั้งหักอกหักใจได้บางครั้งยิ่งหักอกหักใจได้บางครั้งเออจะไปซื้อกระโปรงตัวหนึ่งไม่เอาแล้วดีกว่าเอาไปไถ่ชีวิตโคกระบือดีกว่าเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเอาไปถวายวัดนู้นวัดนี้ดีกว่าให้สร้างประโยชน์สาธารณประโยชน์ได้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย นะคะยิ่งเกิดบุญมหาศาลและทำบุญอย่างนี้นะคะต่อให้ปฏิบัติแย่นะคะ แล้วก็มีวิบากกรรมมามากนะคะเดี๋ยวนะคะอ่ะชดใช้วิบากกรรมก่อนเพราะว่าวิบากกรรมมันส่งผลมาจะทำให้เราทุกข์ทำให้เราเกิดเจอสิ่งที่เราไม่พอใจขึ้นมาเมื่อชดใช้วิบากกรรมเสร็จแล้วนะคะบุญที่เราทำย้ำๆอยู่เนืองๆจะมาช่วยช้อนเรานะคะบางคนเกิดปาฏิหาริย์อัศจรรย์อะไรขึ้นมาเออเทพเทวดาช่วยได้ขึ้นมาบอกเลขบอกอะไรต่างๆถูกขึ้นมาอะไรแบบนี้ปิ้งปังขึ้นมาอย่างเงี้ย นะคะก็ช่วยช้อนขึ้นมาได้นะดังนั้นอย่าทิ้งบุญนะคะใครเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะคะกดแชร์กดไลค์นะคะแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะกด repost ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ